มันเหมือนข่าวลือนะแต่เพื่อนที่ต่างประเทศก็เริ่มมีการ
อืม
confirm ว่า มีการ lay off พนักงานออกแล้วบางส่วน นะครับ
อื้อฮือ
ดังนั้นก็ถือว่า
อื้อฮือ
เป็นการปรับครั้งใหญ่นะครับของLazada หลังจากที่เข้ามาเปิดในประเทศไทยประมาณ10กว่าปีแล้ว Lazada
อืม
ตอนนี้ Lazada อยู่ในประเทศไทยประมาณสัก11ปี10เดือน5วันก็ประมาณสักเนี่ย
โอ้โฮ
บอกไปเลยคือประมาณ10เกือบ12ปีแล้วอ่ะ
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าในสนามนี้เนี่ยมันจะมีผู้เล่นอย่างตอนนี้เราเริ่มเห็นว่าบางรายก็อาจจะถูกซื้อกิจการอะไรว่ากันไปนะครับก็จะเริ่มในแต่ละตลาดจะเริ่มเหลือแค่ไม่กี่เจ้านะอย่างเมื่อกี้ถ้าที่พี่ป้อมเปิดมาเนี่ยก็
ใช่ใช่
market share
อืม
อย่างมากก็แค่2เจ้าอะที่กินไปเยอะๆอะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะฟาดฟันกันจนแบบ
อืมใช่ใช่
เหลือแค่เจ้าเดียวเลยไหมมันจะเป็นอย่างงั้นไหมแล้วเขาอาจจะมาขึ้นราคาค่าธรรมเนียมอะไรว่ากันไปไม่ถึงขนาดนั้นเหรอครับ
ไม่ มัน จะสังเกตดีๆเนี่ย ตลาดอีคอมเมิร์ซจะมีพื้นที่ให้กับเบอร์1กับเบอร์2เท่านั้นอีกดูดีๆดิ
อืม
มันจะมีแค่เบอร์1 60 กว่าเปอร์เซ็นต์และเบอร์2แค่นั้นแหละที่เหลือเบอร์3อ่ะมันจะลงมาแค่ digit เดียวแล้ว
อืม
เห็นไหม แทบทุกอันเลยนะ
อืม
ยกเว้นโอเคเนี่ย Lazada เนี่ยโอเคอย่าง10เนี่ยแย่กันนะ
ครับ
Lazada อินโดนีเซียเนี่ยแพ้ Tokopedia นะ สิงคโปร์เนี่ยโอเคอ่ะโอเคมี Amazon ขึ้นมาหน่อย แต่แทบทุกที่เนี่ยมีแค่พื้นที่ให้กับที่1ที่2แต่ตอนเนี้ยบังเอิญไอ้เบอร์3เนี่ย TikTok เนี่ย มันมาแรงมาก
อืม
มาแรงมาก
อืม
อยู่ๆกระโดดเข้ามาปุ๊บจะสังเกตไหมว่า TikTok เนี่ยเพิ่งเข้ามาเนี่ยไม่พูดจริงนะ 2-3 ปีเองนะแล้วโดยเฉพาะ TikTok Shop เนี่ยเพิ่งเข้ามา2ปีเองอะ2ปีปุ๊บกระโดดเข้ามาในชาร์ตได้ทุกประเทศเลยอะ 4% เนี่ย ฉะนั้นการมาของ TikTok เนี่ยถือว่ามาแรงมาก นะครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่าใครมาทีหลังคนนั้นได้เปรียบ
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะ
อือฮึ
เพราะ Lazada เนี่ยอยู่มา10ปีเนี่ยนะครับสิ่งที่ Lazada ทำเนี่ย Lazada เข้ามาในยุคที่ e-commerce ประเทศไทยกำลังค่อยๆหรือในอาเซียนเนี่ยมันยังไม่เติบโตเท่าไหร่ คนใช้งานอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้เยอะนะครับคนเข้าใจความเข้าใจเรื่อง
อืม
e-commerce ก็น้อย ฉะนั้นคนที่เข้ามาคนแรกเนี่ยต้องเป็นคนที่ลงทุนหนักมากเพื่อ
อืม
พยายาม educate ให้คนเข้าใจเรื่อง e-commerce ต้องพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมให้คนเข้าใจเรื่อง e-commerce จะสังเกตได้ว่าทำไม Lazada ถึงยุคแรกถึงต้องแจกคูปองเอาไปเลยคนละ200บาทฟรีๆส่งสินค้าฟรีเปิดร้านค้าฟรีทุกอย่างแม่งฟรีหมดเลยอะ พอคุณมีกำไรคุณกำคูปอง200บาทมาปุ๊บคุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยกูซื้ออะไรดีวะถูกไหมฉะนั้นพฤติกรรมคุณก็เริ่มซื้อเริ่มทดสอบ ทดลองการซื้อของออนไลน์ ในศัพท์วงการทำธุรกิจเนี่ยนะครับโดยเฉพาะออนไลน์เนี่ย สิ่งที่นักการตลาดออนไลน์หรือคนทำขายของออนไลน์ต้องทำคือคุณต้องพยายามทำให้เกิด first purchase หรือเกิดการซื้อครั้งแรก ฉะนั้นการซื้อครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการซื้อที่มันมีต้นทุนสูงอ่ะเพราะคนจะมากดซื้อเนี่ยมันไม่อยากซื้อหรอกเพราะมันไม่เคยมาซื้อเว็บนี้อ่ะฉะนั้นวิธีการทำไงให้เขาอยากจะมาซื้อของเว็บเราก็คือเอาไปเลย200บาท นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย การทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า cost มันมี budget อยู่ก้อนหนึ่ง เขาเรียกว่าการเป็น budget นะครับมีงบในการที่จะ acquire หรือการดึงลูกค้าใหม่
อืม
ไปเก็บลูกค้าใหม่มา ตอนที่เราอยู่ Rakuten เนี่ยเรามีงบประมาณประมาณ10 ดอลลาร์ ต่อหัวต่อคนในการ acquire ลูกค้าใหม่ นะครับ10 ดอลลาร์ตอนนั้นก็มาประมาณ300กว่าบาท ฉะนั้น300กว่าบาทเนี่ยเราแบ่งมา200บาทเอามาแจกเป็นคูปองฟรีเลยเพื่อ acquire ลูกค้า ฉะนั้นช่วงแรกเห็นว่า Lazada เนี่ยใช้เงินมหาศาลในการที่ปลุกคนไทยทั้งประเทศให้มาซื้อของออนไลน์ แต่นั่นคือยังไม่ใช่นะแต่สิ่งที่ Lazada ทำก่อนหน้านั้นคือ Lazada ต้องไปปลุกพ่อค้าแม่ค้าบอกเฮ้ยมึงมาขายออนไลน์กูสิ แหมพอมี supply แล้วเราค่อยปลุก demand ต่อ demand คือแจก200บาท นะครับฉะนั้นพอมันเริ่มมี demand supply ปุ๊บเนี่ยในแง่ของตัวโมเมนตัมธุรกิจอีคอมเมิร์ซมันก็เริ่มหมุนแล้ว ฉะนั้น Shopee เนี่ยหลังจากนั้น3ปีเนี่ย Shopee ตามเข้ามา Shopee เริ่มได้ เปรียบแล้วเพราะตอนนั้น Lazada เริ่มสร้างฐานไว้เรียบร้อยแล้ว
อื
เริ่มปลุกคนเข้ามาซื้อออนไลน์แล้ว
ม
ฉะนั้น Shopee มาปุ๊บบอกเฮ้ยกูแจกคูปอง200เหมือนกันกูมาทีหลังแต่ตอนนั้นน่ะ Shopee โทษที Lazada เลิกแจกแล้ว เพราะเราปลุกแล้วไงเงิน budget ใช้ไปเยอะแล้วแต่พอ Shopee มาทีหลัง Shopee ก็ใช้เงินซัดเลยตุ้มพยายาม ดึงเงินดึงคนจาก Lazada มานะครับซึ่งในช่วงประมาณ8ปีเนี่ยนะครับการสู้รบกันระหว่าง Shopee กับ Lazada เนี่ยก็ถือว่าเขาใช้เงินไปถ้าเกิดไปดูนะลองดูงบก็ได้ ลองดูงบการเงินของเดี๋ยวขอดู ว่า Lazada ตอนนี้ขาดทุนสะสมเท่าไหร่นะผมขอให้ดูว่า พอดีมันสามารถดู การขาดทุนสะสม ของธุรกิจนั้นได้นะ ไปดูใหม่นะไปดู Lazada นะ Lazada พอดีตัวนี้มันสามารถดูเขาเรียกว่ากำไรสะสมหรือขาดทุนสะสมได้ของ Lazada ไปดูเขาเรียกว่างบดุลนะครับ แล้วก็ไปดูเขาเรียกว่างบละเอียด เราจะดูเลยว่าตอนนี้เนี่ย Lazada เนี่ยเปิดมาเมื่อกี้11 ปีกว่าแล้วนะ กำไรและขาดทุนสะสมไปทั้งหมด
อื้อฮือ โอ้โฮ
15,000 กว่าล้านบาท
อือ
นี่คือเกือบ12 ปีที่เขาอยู่ เขาขาดทุนสะสม 15,980 ล้านบาท โหดไหม
อื้อฮือสุดๆครับ
โหดมากนะ นี่คือเงินที่เอามาเขาเรียกว่ามาทับถมเพื่อทำให้คนไทยเนี่ยเข้ามาตื่นเรามาดู Shopee ดีกว่านะ Shopee เนี่ยขาดทุนสะสมเท่าไหร่มาดูกันเนี่ย Shopee งบดุลนะฮะแล้วก็มาดูงบละเอียด เมื่อกี้อะไรนะ Shopee หนักกว่า
15,000ครับ อื้อฮือ
17,000
17,000อืม
17,000 ล้าน Shopee ใช้เงินเยอะกว่าอีกอะ สองคนเนี่ยรวมกันเนี่ยขาดทุนสะสมเนี่ย 30,000 กว่าล้าน
33,000อืม
33,000 มหาศาลมากเลยฉะนั้นนี่แหละคือเงินมหาศาลที่คำถามคือถ้าเกิดตอนนี้มันก็มีข่าวมาแล้วว่ามันเริ่มจะมีเจ้าหนึ่งเข้ามาคือ Temu เดี๋ยวเราคงได้เจอกัน Temu นะ Temu คือ อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีน ซึ่งบริษัทแม่คือพินตัวตัว ก็เป็นอีคอมเมิร์ซในจีนเนี่ยซึ่งตอนนี้พินตัวตัวเนี่ยเริ่มเข้ามาเขาเรียกว่าแซงหน้าอาลีบาบากรุ๊ปแล้วที่เมืองจีน
อืม ดี อา ครับ
นะฉะนั้นเห็นว่าเนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ย Temu เนี่ยไปบุกอเมริกาแล้วกำลังเริ่มเข้ามาแข่งกับ Amazon แล้วเริ่มไปเขย่าตลาด Amazon แล้ว แล้วก็มีข่าวว่า
อื้อฮือ
Temu เนี่ยจะเข้ามาในอาเซียน ซึ่งแน่นอน
อืม
ศึกนี้ก็จะสนุกแหละ เพราะว่ามันคือจีนไง ตอนนี้มันกลายเป็นว่าสนามศึกรบอาเซียนเนี่ยไม่ใช่สนามของคนอาเซียนแล้วมันกลายเป็นสนามของคนจีนฉะนั้นพอ
อืม
Temu เข้ามา Temu ก็ใช้วิธีการเดิมฉันมาทีหลังฉันมีเงิน ฉันโปรยเงินเบาๆ คนก็มาหาฉัน แล้วถูกปะ ใช่ไหมนั่นคือความได้เปรียบของคนที่มาทีหลังเพราะตอนนี้เนี่ยตลาดมันสมบูรณ์แล้วตลาดมันพร้อมแล้ว ฉะนั้นคนมาทีหลังแค่โปรยเงินทุกเดียวคนกำเงินคนก็พร้อมมาทดสอบซื้อกับ Temu เลยฉะนั้นก็คือความท้าทายของ Temu เลยว่าจะสามารถ เก็บคนและดึงคนไว้อยู่ใน Temu ได้นะครับเท่ากับ Lazada หรือเปล่า นั่นคือเกมที่เราจะเห็นว่าในปีนี้เนี่ยเราอาจจะเจอผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามานะครับในตลาดอีคอมเมิร์ซของในอาเซียนซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยเหมือนกันตรงนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเออว่ะเฮ้ย
อืม
Lazada ก็ต้องปรับตัวเพราะถ้าเกิดไม่ปรับเนี่ยกูตกไปเป็นเบอร์3แน่จากเดิมที่อยู่เบอร์2ดีๆเนี่ยนะฮะนี่คือความ
อืม
ว่าถามว่าทำไมเขาถึงต้อง restructure โครงสร้างตอนนี้
อืม
นะครับ
โอ้ครับโอ้เคลียร์เคลียร์อันนี้เป็นเหตุเป็นผลนะครับเอ๊ะแต่ว่าระหว่างทางนะครับที่ไอ้ศึกนะครับระหว่าง2เจ้าหมายถึงว่า Shopee Lazada ระหว่างทางจริงๆมันจะมีเจ้าอื่นที่พยายามจะแทรกเข้ามาถ้าผมจำไม่ผิดจะมีอะไร Eleven อะไรสักอย่างเปล่าครับหรืออะไรประมาณนั้นน่ะครับ
Eleven Street ของเกาหลี
เจ้า2 เจ้าพยายามเข้ามา เออเขาก็พยายามเจาะแต่มัน
Eleven
ทำไมไอ้เนี่ยไอ้พวกนี้สุดท้ายก็ต้องหลุดออกไป ถ้าหมายถึงว่าถ้าสมมุติพี่ป้อมตั้งสมมุติฐานว่าเฮ้ยถ้าคนมาทีหลังโปรยเงินกระจึ๋งหนึ่ง
นี่
ก็อาจจะติดตลาดแล้วแต่มันก็มีบางเจ้าที่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เออ
คือ Eleven Street ต่างกันก็คือ เห็นไหมปิด เปิดมา27เดือนเปิดมา2เปิดมาไม่กี่เดือนก็ปิดนะครับเพราะ สาเหตุสำคัญก็คือ เป็นต้องบอก Eleven Street เนี่ยเป็นบริษัทจาก เกาหลีนะครับก็คือจากกลุ่มบริษัท SK นะครับเดี๋ยวหาก่อนนะเจอไปเนี่ย
อืม
มีไม่เอ่ยเขาน่าตั้งชื่อนะไม่เป็นไรโอเคEleven Street เนี่ย สาเหตุที่ปิด นะครับมาตอนนั้นใครจำได้ก็มีการ แรปสถานีไฟฟ้าหลายสถานีเลยจำได้ไหม
โอ้ใช่ BTS ใช่ครับ
BTS เนี่ย สาเหตุที่ ปิดเพราะเปลี่ยน CEO ของบริษัทแม่ที่เกาหลี ก็คือกลุ่มเรียก
อืม
SK นะครับพอ SK เปลี่ยนผู้บริหารปุ๊บผู้บริหารระดับสูงบอกเฮ้ย e-commerce ไม่ใช่ direction ของบริษัทปิดหมดเลย
อืม
ปิดทั้งประเทศไทยปิดที่อินโดนีเซียด้วย นะก็คือปิดเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้เลยทำให้ตัว Eleven Street เนี่ยหายไปด้วยเหมือนกัน นะครับแต่ลืมเมื่อปีก่อนเรามีคนนี้เรามีอีกเจ้า
อ๋อ
หนึ่งก็คือชื่ออะไรนะJD
อา อาๆๆ
Central JD อ่ะ
ครับ
JD Central JD Commerce นะครับ
อื้อฮือ
ซึ่งงบมาแล้วก็คือดูดีก็คือ ปี 65 เนี่ยขาดทุน 9,000 ล้านนะครับ
อื้อฮือ
ขาดทุน 2,000 ล้าน สถานะตอนนี้อาจจะไม่ปิดอ่ะจริงๆตอนนี้คือบริษัทปิดไปเรียบร้อยแล้ว
อื้อฮือ อืม
นะครับอันนี้คือเป็นตัวที่ถอยทัพเพราะ มีปัญหาส่วนตัวมีความคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่อง culture clash ก็คือวัฒนธรรมของกลุ่มเซ็นทรัลกับวัฒนธรรมของ
อืม
JD จากประเทศจีนหรือจิงตงเนี่ยจิงตง JD คือย่อจากจิงตงนะสองวัฒนธรรมเข้ากันไม่ได้ นะครับพอเข้ากันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็
อืม
เจ๊งนะครับซึ่งไปดูแล้วเนี่ยไปดูงบดุลแล้วกันของ JD แล้วกันว่ามีขาดทุนสะสมเท่าไหร่ ขณะเปิดมาเนี่ยขาดทุนสะสมประมาณสัก 7,000 กว่าล้านเอง <laughs> โหดมาก
อืม
เปิดมาไม่กี่ปีนะ
โอ้โฮ
7,000 กว่าล้านอ่ะคิดดูดิ
อื้อฮืออืม
JD เปิดมา ดูแล้วตัวเลขประมาณแค่6ปี แต่จริงๆคือต้องบอกว่าปีที่แล้วนี่แทบไม่ได้ operate อะนะครับ ฉะนั้น e-commerce เป็นเกมที่ค่อนข้างจะโหดมาก